วันนี้ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมในคลิปนี้นะคะ วันนี้เราก็ได้สั่งโคมไฟถนนเป็นแผงโซล่าเซลล์นะคะ พลังงานแสงอาทิตย์นะคะ เราจะมาแกะดูกันค่ะว่าข้างในนี้มีของครบไหมนะคะ เราเพิ่งได้รับจากเจ้าหน้าที่เขามาส่งนะคะ เราสั่งมาจาก ของ Shopee นะคะ มันบอกว่าโคมไฟถนนพลังงานแสง อาทิตย์นะคะ บอกว่า 200 วัตต์นะคะ เราจะ มาดูกันว่าเป็นยังไง ก็ถือว่าแพ็คมาดีมากนะคะ มีกล่อง ของ มันอยู่แล้ว แล้วก็ใส่กล่องอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็ถือว่าแพ็คมาดีนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าข้างในนี้จะมีอะไรบ้างนะคะ รอชมรอลุ้นไปด้วยกันค่ะ ว่าของจะครบไหมนะคะ นี่ก็เป็นครั้งแรกนะคะที่ สั่ง โคมไฟถนนพลังงานแสงอาทิตย์นี่จาก Shopee นะคะ เพราะว่าแต่ก่อนเราก็จะไปซื้อในห้างนะคะ ราคามันก็จะสูง แต่ว่าเห็นใน Lazada ใน Shopee นี่ราคามันถูกนะคะ เราก็เลยลองสั่งมาใช้ดูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการใช้งานนี่มันจะเป็นยังไงนะคะ ก่อนหน้านี้เราก็ไปซื้อที่ห้างนะคะ ราคาก็ถือว่าแพงพอสมควรนะคะ เขาเขียนบอกว่า 150 วัตต์นี่เราซื้อในราคา 2,559 บาทนะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ แต่ว่าตัวนี้นะคะ ตัวนี้เราซื้อมาถูกมากนะคะ รวมทั้งค่าขนส่งแล้วในราคา 600 กว่าบาท ถือว่าถูกมากนะคะ และมันก็บอกว่า 200 วัตต์นะคะแต่ว่าการใช้งานนี่เรายังไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะคะ รอบก่อนเราซื้อมาจากห้างนี่มันจะเป็น 6 ช่องนะคะ แต่ตัวนี้มันเป็นแค่ 4 ช่องนะคะ อุปกรณ์ของมันเราจะแกะออกมาดูนะคะ ว่ามันมีอะไรบ้าง มันก็จะมี น็อต มีสกรูอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีรีโมทนะคะ แล้วก็ แถมฐานให้ด้วยนะคะ ฐานรีโมท ไม่เห็นมีคู่มือนะคะ ไม่เห็นมีคู่มือก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเราเคย ใช้ก่อนหน้านั้นอยู่ ก็ถือว่าของได้มาครบนะคะ ขาดก็แค่
ใบคู่มือมี
คู่มือก็ไม่เป็นไรนะคะแพ็คก็แพ็คมาอย่างดี มีการกระแทกมีอะไรให้อย่างดีนะคะ ทีนี้เราก็จะลองเปิดดูนะคะเปิดดูเลย
ลองเปิดสวิตช์เบิ่งดู
ว่ามันจะเป็นยังไง โอ้ ก็ถือว่ายังใช้งานได้นะคะ ไปรับชมกันต่อเลยค่ะว่ามันจะเป็นยังไง เราได้ของมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการ ประกอบนะคะ ประกอบน็อตประกอบขาแล้วเราก็จะนำไปใช้งานนะคะ เราจะ มาดูกันประกอบไม่ยากนะคะ วัสดุอุปกรณ์มันก็จะมีรีโมทควบคุมด้วยนะคะ แต่ว่า เราสั่งมานี่มันไม่มี ใบคู่มือนะคะ เดี๋ยวขอดูรีโมท นี่คือรีโมทนะคะ มันก็จะมีปุ่มปิดเปิด อันนี้ก็เราก็จะตั้งไว้3ชั่วโมงนะคะ อันนี้เป็น5ชั่วโมง อันนี้8ชั่วโมงนะคะ แล้วก็มันมีระบบ เซ็นเซอร์แล้วแต่เราจะตั้งนะคะ เซ็นเซอร์นี่ก็ถ้าคนเดินผ่านไฟมันก็จะเปิด แต่ถ้าเราตั้งไว้8ชั่วโมงก็ทั้งคืนนะคะ จนเช้า ถ้า5ชั่วโมงก็ ไม่ตลอดทั้งคืนนะคะ3ชั่วโมงก็คือ3ชั่วโมง เขาบอกว่าตัวนี้นะคะ 200 วัตต์นะคะ เดี๋ยวเราติดตั้งเสร็จแล้วเราจะมาดูกันว่า 200 วัตต์มันจะสว่างแค่ไหนนะคะ ยี่ห้ออะไร ยี่ห้อนี้นะคะ ภาษาอังกฤษ ยี่ห้อนี้
พานาชิ
อ่านถูกอ่านผิดก็
พานาชิ
สะกดถูกสะกดผิดก็ไม่รู้เด้อ
พานาชิ
พานาชิ ดวงนี้นะคะ พลังงานแสงอาทิตย์ ตัวนี้นะคะ ราคา รวมค่าส่งนะคะ รวมค่าส่งแล้วก็ได้ส่วนลดแล้ว ได้ส่วนลดค่าส่งแล้วนะคะ อยู่ที่ราคา 664 บาทนะคะ สั่งใน Shopee ขามันไม่ยาวนะคะ มีแค่นี้ แล้วเราก็จะนำตัวนี้ไปขันใส่ ข้างหน้า อันนี้ ข้างหน้ามันก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวรอดูนะคะ เมื่อเราไปเปิดแล้วมันจะสว่างแค่ไหนนะคะ ตรงนี้มันบอกว่า โอ้มันมัวเนาะมันมัว เขียนข้างกล่องว่า200วัตต์นะคะ มีพรีเซนเตอร์ด้วย ที่เราสาธิตให้ดูนี้เป็นการใช้งานครั้งแรกนะคะ แต่ถ้าเราเอาไปติดตั้งจริงๆนี่ เราจะติดตั้งในที่ที่ มีแสงมากๆนะคะ แสงพระอาทิตย์มาก มันจะทำให้สว่างได้ดีนะคะ ทีนี้เราจะ ทดลองเปิดดูนะคะ ว่ามันจะสว่างแค่ไหน เราจะไปเปิดในที่ ดูในที่ตอนนี้เรามีแสงไฟอยู่แล้วเนาะ มีแสงไฟอยู่แล้ว เราก็จะลองเปิดดู นี่นะคะ สว่างเท่านี้ แล้วทีนี้เราจะไปเปรียบเทียบในที่มืดนะคะ ตอนนี้เราก็จะไปในที่มืด นี่ค่ะ สว่างไหมคะ หันหน้ามาหน่อยชี้พรีเซนเตอร์ ไม่ นี่ค่ะ นี่คือ เราเปิดในที่มืดแล้วนะคะ ก็สว่างอยู่นะคะ นี่ค่ะความสว่าง อันนี้ในข้างกล่องเขาบอกว่า 200 วัตต์นะคะ ตัวนี้ ก็สว่างอยู่นะคะ เรายังไม่มีเสาเราแค่ทดลองให้ดูนะคะ นี่ค่ะที่มืดในที่มืดในที่มืด สำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง และก็กดติดตามด้วยนะคะ
เก็บยานางยาเนิงว่าไป